ฝ่ายสเปคขออนุญาตนำเสนอโรงงานรับผลิตภายใต้มาตรฐานโคมโรงงานอุตสาหกรรมขามบิดล็อกค่ะโคมตะแกรงติดลอยฝังฟ้าโคมพีสเมติกขาวนมขาวใสขาวขุ่นค่ะโคมตัวยูขาวนมขาวใสขาวขุ่นค่ะและนอกจากนั้นนะคะยังมีในส่วนของโคมตะแกรงติดลอยฉาบเรียบยิบซ้ำค่ะ โครมกล่องเหล็กโครมอ,อกไก่โครมกันน้ำกันฝุ่นเม็ดนมเม็ดใสเม็ดขาวขุ่นค่ะรองรับ G13 G5 ค่ะสามารถสั่งผลิตได้ระยะเวลาสั้นๆไวสาย LED หรือนีออนแจ้งได้นะคะใช้ระยะเวลาประมาณ2ถึง7วันตามข้อตกลงค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากคุณมีจํานวนเยอะนะคะในการสั่งผลิตกับทางโรงงานเรานะคะแจ้งได้นะคะรับส่วนลดทันทีค่ะแล้วพบกันค่ะ